Built in the Anatolian heights, crafted for the day and ready for the night. From the Turkish forge to the palm of my hand, the baddest smooth bore across the
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series nine Firearms นะครับ ก็วันนี้เรายังอยู่กับปืน Saricam นะครับ แต่ว่าโจทย์ของวันนี้นะครับ จะเป็นปืนลูกซองเพื่อการป้องกันตัวนะครับ ก็นี่ตัวนี้นะครับ Saricam SS-4 นะครับ ก็ base จะคล้ายๆกับ Benelli เอ็ม โฟร์ แต่ว่าเพื่อนๆดูสิ ลำกล้องสั้นมากๆนะครับ แล้วก็เป็นระบบกึ่งออโต้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเป็นอย่างดีเลย เดี๋ยววันนี้เราจะสมมุติโจทย์กันนะครับ ว่าถ้าเราต้องใช้ปืนกระบอกนี้ในการป้องกันตัวจะเป็นอย่างไรอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวปืนกันก่อนนะครับ
ปืน Saricam SS-4 จากบริษัท Saricam Arms ประเทศตุรเคีย ตัวปืนถูกออกแบบมาให้เป็นปืน Benelli เอ็ม สี่ โคลน หรือปืนที่มีระบบการทำงานและรูปลักษณ์ถอดแบบมาจาก Benelli เอ็ม สี่ ที่มีชื่อเสียงของอิตาลี ทำให้สามารถใช้อะไหล่และอุปกรณ์เสริมร่วมกันได้ ปืน เอส เอส สี่ เป็นปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติขนาด สิบสอง เกจที่มีรังเพลิง สาม นิ้ว สามารถยิงได้ทั้งลูกเบาและลูกแรง ทั้งที่ผลิตในประเทศและต่างประเทศ โครงปืนผลิตจากอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ขึ้นรูปด้วยวิธี ซี เอ็น ซี ที่มีความแข็งแรงทนทาน ด้านบนมีรางติดอุปกรณ์เสริม พร้อมทั้งให้ศูนย์หน้าแต้มจุดขาว และศูนย์หลังแบบ Ghost Ring ปืนกระบอกนี้มีลำกล้องที่มีความยาวขนาด สิบสาม นิ้ว สำหรับคนที่ชอบสั้นๆ หรือต้องการใช้งานในพื้นที่แคบ เช่นในบ้านเรือน อาคาร สามารถเปลี่ยนโช้คขนาดต่างๆได้ กระสุนถูกบรรจุในหลอดใต้ลำกล้องจำนวน สี่บวกหนึ่ง นัด ถ้าปืนที่มีลำกล้องยาวกว่านี้ จำนวนกระสุนก็จะสามารถบรรจุได้มากขึ้น พานท้ายมีหลายแบบให้เลือก อย่างตัวนี้เป็นพานท้ายฟิกซ์พร้อมด้ามจับ ถ้าไม่ชอบสามารถแจ้งทางร้านเพื่อเปลี่ยนพานท้ายเป็นพานท้ายยืดหด หรือพานท้ายที่ไม่มีด้ามจับได้ กลไกการทำงานใช้ระบบ Gas Operation ที่สามารถปรับแรงดันแบบอัตโนมัติ ช่วยให้ยิงกระสุนได้หลากหลายความแรง ทั้งแรงต่ำหรือแรงสูงได้อย่างต่อเนื่องและลดอาการติดขัด จากการทดลองยิงพบว่าสามารถยิงทั้งลูกแรงดันต่ำ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป้าบิน ลูก birdshot ที่ผลิตในประเทศ ลูกโอโอบัก รวมไปจนถึงลูกโดดได้โดยไม่มีการติดขัด การยิงทำได้อย่างราบรื่น นุ่มนวล เหมาะกับเป็นปืนที่ใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินอย่างแท้จริง
อ้าวโจทย์ที่หนึ่งนะครับก็คือ การยิงเป้าที่มีตัวประกันนะครับ หรืออาจจะไม่เชิงเป็นตัวประกันเพียงแต่ว่ามีสิ่งที่เราไม่ต้องการยิงนะครับ อยู่ใกล้เคียงกับเป้านะครับ การใช้ปืนลูกซองนะครับ ก็ต้อง ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็จะมีเทคนิคนะครับ โดยที่เราอาจจะมีการเล็งเผื่อนะครับ เพื่อยิงออกมาทางซ้ายเพื่อหรือเป้าทางขวาก็ยิงหลบไปทางขวานะครับ เพื่อให้กลุ่มกระสุนเนี่ยเวลามันออกไปแล้วเนี่ยมันไม่โดนเป้าตัวประกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูนะครับ เรียบร้อยครับ ไปดูเป้ากัน ก็ เริ่มจากเป้าขวามือนะครับ ผม เล็งหลบมานะครับ อันนี้หมอนมานะไม่เกี่ยวนะ ก็จะสังเกตว่าก็จะมีเข้าลำตัว สามนัดนะครับ แล้วก็เป้าตัวประกันก็จะไม่โดนนะครับ เราก็ต้องเล็งเผื่อหลบตัวประกันมานิดนึงนะครับ อ่ะ เราไปดูเป้าทางซ้ายนะครับ เป้าทางซ้ายนี่ก็โดนลำตัวค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็ด้วยหลักการเดิมนะครับ ผมก็มีการเล็งหลบตัวประกันไว้นะครับ ก็ถ้าใครใช้เนี่ย เราควรจะต้อง จุดนี้สำคัญมาก เราควรจะต้องเอาปืนไปสนามเพื่อดูม่านกระสุน เพื่อให้รู้ว่าม่านกระสุนของปืนเราเนี่ยระยะไหนมันบานขนาดไหนนะครับ เราจะได้เล็งเพื่อหลบ เป้าหมายที่เราไม่ต้องการจะยิงนะครับ สถานการณ์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นสถานการณ์ที่จำลองว่าอาวุธปืนของเรามีการติดขัดนะครับ ซึ่งโอเคอย่างปืนตัวอย่างในวันนี้นะครับ เราเทสกันมาแล้ว มันไม่มีติดขัด แต่ว่าเหตุการณ์จริงอะไรก็เกิดขึ้นได้ กระสุนที่เราเก็บไว้ หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี มันอาจจะมีความชื้นเข้าไป แล้วก็อาจจะด้านนะครับ ทำให้เรายิงแล้วมีการติดขัดนะครับ เพื่อนๆก็ต้องฝึกนะครับในการ เอ่อแก้ไขเหตุติดขัดให้ได้นะครับ ช่วยด้วย สถานการณ์สุดท้ายนะครับก็จะเพิ่มความยากขึ้นมาอีก สมมุติว่า เรามีแขนที่สามารถใช้งานได้ข้างเดียวนะครับ อาจจะ บาดเจ็บ หรือว่าเรายิงต่อสู้กับผู้ร้าย แล้วเราก็บาดเจ็บไม่สามารถใช้ได้นะครับ หรือเราจำเป็นจะต้องถือของหรือถืออะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เราสามารถใช้ได้แค่มือเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นรวมสถานการณ์ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ หนึ่ง ก็คือยิงเป้าหมายที่มีตัวประกันนะครับ และ สอง ก็คือปืนยังมีการติดขัดอีก สาม คุณใช้ได้แค่มือข้างเดียวอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูสถานการณ์กันนะครับ ก็เหตุการณ์พวกนี้นะครับ ผมพูดเลย มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกอย่างครับ ถ้าเราฝึกในสถานการณ์ที่ เลวร้ายที่สุดไว้ก่อนเนี่ย เวลาเจอเหตุการณ์จริงเนี่ย เราจะสามารถทำได้โดยที่ ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดู สาม สถานการณ์รวมกันนะครับ
ช่วยด้วย
โอเค เรียบร้อยครับ ไปดูเป้ากัน ก็จะเห็นว่าเป้าขวานะครับ ผมอาจจะเล็งเผื่อขวามากไปหน่อย แต่จะสังเกตว่าระยะในการป้องกันตัวที่ไม่ไกลขนาดนี้นะครับ ประมาณสัก เจ็ด เมตรเนี่ย กลุ่มกระสุนเนี่ยมันแค่ฝ่ามือเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเราอาจจะต้องมีการขยับเข้าไปได้อีก แต่ก็อย่าลืมถ้าเราขยับเข้าไปก็จะมีการ เฉียดนะครับ อันนี้ผมก็คนร้ายเขามีอาวุธครับ ผมก็เลยยิงแขนขวาเพื่อปลดอาวุธเขาครับ ไม่ทำร้ายถึงชีวิตนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูเป้าซ้ายกันครับ อ่ากลุ่มนะครับก็อยู่แค่ประมาณฝ่ามือนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เข้าตัวสามนัดนะครับ อันนี้ก็สามารถทำการหยุดยั้งได้นะครับ โดยที่เป้าตัวประกันเรา ขาวสะอาดนะครับ ภรรยาสุดที่รักผมยังปลอดภัยนะครับ ก็จะสังเกตว่าสาม scenario เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในสถานการณ์กดดันนะครับ เราอาจจะทำอะไรไม่ถูกนะครับ ถ้าเราไม่เคยมีการฝึกมานะครับ ก็ปืน Saricam SS-4 กระบอกนี้นะครับลำกล้อง สิบสาม นิ้วเนี่ย แล้วก็สามารถติดอุปกรณ์เสริมได้อย่างผมติด Red Dot เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถยิง ด้วยมือเดียวเนี่ยยังสามารถทำได้อย่างง่ายนะครับ แล้วก็กลไกของตัวปืนที่ test กันมาเนี่ย ไม่มีติดขัดนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ก็ขอขอบคุณร้านปืนวาริสนะครับที่ส่งปืนทดสอบนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อไปทางร้านได้เลย ราคานะครับตัวนี้มีแต่สวัสดิการนะครับ ราคาประมาณ สี่กว่าๆนะครับ ไม่เกินห้านะครับ ก็ลองไปสอบถามดูส่วน option อื่นนะครับ ก็มีให้อย่างครบครันนะครับพานทงพานท้ายเนี่ยเพื่อนบอกว่าอยากได้ด้ามโจรสลัดอ่าหรือเป็นพานท้ายแบบธรรมดา หรือพานท้ายพับแบบ เอ็ม โฟร์ อ่าอันเนี้ย บอกทางร้านได้เลย เดี๋ยวทางร้านเขาสามารถ จัดให้ในแบบที่เพื่อนๆอยากได้นะครับ ก็ถ้าอย่างไรนะครับ ผมก็ฝากปืนป้องกันตัวนะชอบมากเลยกระบอกนี้ Saricam SS-4 ไว้ด้วยนะครับ